สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาชิงเจ้าสุดยอดของจรวดเวหาปสองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผู้ชนะในแต่ละรอบคัดเลือกนะคะ รอบ ประกอบไปด้วยพี่ไตตันสุดหล่อ พี่แน็กคุณชายแน็ก พี่ล่า จอมเก๋า พี่ปุ้ยสาวน้อยคนเดียวของวงการ พี่ปั๊บสุดหล่อ และพี่กรณ์หนูน้อยผู้น่ารักของครู ตอนนี้นะคะเราได้พบกับ นักบินแล้วเดี๋ยวเอ้ากองเชียร์ส่งเสียงหน่อยกองเชียร์กองเชียร์ไปทางนี้ กองเชียร์อย่ามาใกล้กองเชียร์ถอยไปกองเชียร์ถอยไปกองเชียร์ถอยไป กองเชียร์ถอยไป กองเชียร์ถอยไปหลังเสา กองเชียร์มา กองเชียร์ อ้าวโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวกรรมการจะให้สัญญาณ ปล่อยปล่อยฐานทัพออกจากเออนักบินขับจรวดออกจากฐานทัพนะคะ ห้า สี่ สาม สองหนึ่งยิง เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งหยิบอย่าเพิ่งหยิบ อย่าเพิ่งหยิบอย่าเพิ่งหยิบไปยืนประจำ ไปยืนประประจำยานของตัวเอง อ่าลำแรกปุ้ยนะคะปุ้ยได้หนึ่งคะแนน อ่าปุ้ยได้หนึ่งคะแนนเลขามาเขียนให้หน่อย เลขามิ้นมาเขียนให้หน่อย เลขามาเขียนให้หน่อยเขียนว่าปุ้ยได้หนึ่งคะแนน นี่นี่เขียนช่องนี้ลูกปุ้ยเออปุ้ยหนึ่งเขียนปุ้ยหนึ่ง
ไปตาศูนย์สอง
อ่าแน็กสอง
ไอ้มึงเฮ็ดจังไหน
ปุ้ยหนึ่งแน็กสอง เดี๋ยว เอ้าพี่กรณ์เมื่อกี้เธออยู่ตรงไหน
ผมครับปั๊บสองเลยบอกครับผมปั๊บผมปั๊บอยู่ของเทิงนะครับ
ครูบอกว่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง แน็กสอง
ว่าผมไปครับเสียบอยู่ครับ
ปั๊บสามของล่าล่าอยู่ตรงไหนทำไมไปเก็บมาก่อนเล่าครูบอกว่าไม่ให้เก็บ
ไม่ไม่ไม่ผมเอา ไม่แจ้งเลย